สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการนะครับ Reset Windows นะครับ ให้เป็นค่าเดิมให้เป็นค่าเดิมโรงงานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แนวทางนี้นะครับก็สามารถใช้แก้นะครับ ผมคอมพิวเตอร์นะครับที่ค้างที่ช้า หรือว่าที่หน่วงที่ติดไวรัสก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ แบบไม่ต้องลง Windows ใหม่นะครับ ตัวนี้มันสามารถรีเซ็ตคืนค่าได้ในตัวของตัวเอ่อ Windows เองเลยนะครับ ไม่ต้องมีไฟล์แฟลชไดรฟ์ทำ Windows ให้ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้เวลาเวลาเราล้างนะครับ มันก็จะเหมือนอาตอนที่เราลง Windows มาใหม่ๆเลยนะครับ ตอนคืนคืนค่าโรงงาน โอเค เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้ไปที่ Start นะครับ ถ้าใครมีรูปภาพนะครับ ให้สำรองหรือว่า backup แยกออกไว้ก่อนนะครับ จะอัพขึ้น Google Drive ไว้ หรือว่าจะเอาไปฝากไฟล์เอาแฟลชไดรฟ์มาเก็บไว้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ถ้าใครมีรูปภาพหรือว่ามีไฟล์เอกสาร มีไฟล์ Word ที่มันสำคัญนะครับ ให้แยกออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งเมนูแบบว่าล้างเฉพาะแอปนะครับ ให้เหลือให้รูให้ไฟล์คงอยู่นะครับ กับล้างทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมแนะนำถ้าเอาชัวร์ให้เราเว็บเก็บ backup ข้างนอกไว้ดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ไปที่ Start นะครับ ที่ซ้ายมือล่างสุดของตัว Windows นะครับ แล้วไปที่ปุ่ม Setting ตรงนี้นะครับ Setting ให้เรานะครับเลือกไปที่คำว่า ให้เราเลือกไปที่คำว่า Update and ตัวนี้นะครับ Security นะครับ แล้วก็ให้เลือกคำว่า Recovery นะครับ มันจะมีคำว่า Reset the พี ซี ตรงนี้นะครับผมให้เรากดคำว่าอ่าตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ถ้าใครเป็นภาษาไทยนะครับ ให้สังเกตรูปลักษณะเอานะ ให้สังเกตรูปรูปลักษณะเอา แต่ว่ามันจะคล้ายๆกันนะครับ บางเครื่องจะเป็นภาษาไทยก็จะง่ายหน่อยนั้นแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะสากลก็กดแบบนี้เลยนะครับ กดทำตามผมเลย พอเรากดตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีเมนูเด้งขึ้นมา สอง เมนูนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Keep my file ก็คือประมาณว่า remove app and setting นะครับ ก็คือหมายความว่ามันจะลบแอป แอปก็คือพวกอ่าตัวนี้นะครับ ถ้าแอป แอปความหมายของแอปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แอปอ่าประมาณนี้นะครับ มันจะลบหมดเลย ลบหมดนะครับ แต่ไฟล์ยังอยู่ ไฟล์ก็คือไฟล์เอกสาร ไฟล์ในโฟลเดอร์ยังอยู่นะครับ แต่พวกแอป Google Chrome โปรแกรมต่างๆ อะไรแบบนี้มันจะล้างหมดพวกอย่างนี้นะครับ แต่ไฟล์มันจะยังอยู่นะครับ ถ้าเป็นเมนูแรก ถ้าเป็นเมนูนี้นะครับ แต่ผมแนะนำถ้าเอาชัวร์ก็ถ้าไฟล์มันสำคัญให้เราแยกไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรแน่นอนนะครับ บางทีมันหาย ให้เราสำรองข้างนอกไว้ก่อน ส่วนเมนูที่สองนะครับก็คือ remove remove all ก็คือล้างทั้งหมดเลยทั้งแอป ทั้งไฟล์ ทั้งการตั้งค่า setting ต่างๆนะครับ ตัวนี้ในวันนี้นะครับผมแนะนำถ้าเราจะรีเซ็ตคืนค่าโรงงานทั้งทีให้เราเลือกเป็นอันล่างสุดดีกว่า มันจะได้clean clean นะครับ แล้วก็สะอาดนะครับ เลือกเป็นอันล่างเลย คลิกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้เรากดคำว่า อันล่างนะครับ แล้วก็กด next นะครับ next อีกครับ แล้วก็รอนะครับผม พอมันโหลดเสร็จหรือว่าโหลดเต็มนะครับ มันก็จะเปรียบเสมือนการเราต้องตั้งค่าภาษาตั้งค่าคีย์บอร์ดใหม่อะไรต่างๆนานาเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนตรงนั้นด้วยนะครับ แต่นี้นะครับถ้าเราสำรองข้อมูลหรือว่าอะไรพร้อมไว้แล้วนะครับ หรือว่าบางคนไม่อยากได้ข้อมูลไม่อยากจะเก็บอะไรไว้เลยก็ทำตามผมเลยนะ เหมือนที่ผมทำนะครับ ผมก็ไม่ได้สำรองข้อมูลอะไรไว้ ก็จะรีเซ็ตเป็นค่าโรงงานเริ่มต้นให้เครื่องมันสะอาดสะอาด clean เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะกดรีเซ็ตเลย แล้วก็รอนะครับ ตัวนี้มันก็จะ เริ่มนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็รอไป พอตัวเครื่องนะครับ โหลดเต็มถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีการรีสตาร์ทเข้า เข้าหน้านี้นะครับ ก็จะโหลดอีกรอบนะครับ แต่หน้านี้จะค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยนะครับผม แล้วก็รอ รอไปนะครับ โอเคครับ พอเรารอมาสักพักหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นหน้าให้เราเลือกภาษานะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ ถ้าเลือกเป็นไทยมัน อ่า ฟอนต์ทุกตัวก็จะเป็นภาษาไทยหมดนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นอังกฤษไปก่อนนะครับ หรือแล้วแต่เราถนัด ผมจะเลือกเป็นอังกฤษนะครับ กดใช่ ตัวนี้นะครับ หลังการตั้งค่า setting ตรงนี้เสร็จผมก็จะสอน อ่า ตั้งค่าภาษาตั้งค่าคีย์บอร์ดด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับให้เราเลือกเป็น อ่า region นะครับ region เลือกเป็น Thailand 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 T H T H A I อันนี้ครับ Thailand อันนี้คีย์บอร์ดนะครับ เลือกเป็น ยู เอส นะครับ อย่าเลือกเป็นไทยนะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนยากนะครับ ให้เราเลือกเป็น ยู เอส ค้างไว้ก่อน อันนี้กด skip นะครับ กด accept นะครับ อันนี้เลือกเป็นอันแรกนะครับ แล้วก็กด next ครับ อันนี้นะครับมันจะเป็นบัญชี ให้เรากด offline account ก่อนนะครับ ไปใส่ทีหลังได้ในการตั้งค่าตอนเราเข้า Windows ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้กดคำว่า offline account ไปก่อน แล้วก็ next ครับ มันจะข้ามได้ไหม offline account ข้ามไม่ได้กด ตัวนี้นะครับ ลองกดตัวนี้ดู ต้องหาวิธีข้ามนะครับ ลองตัวนี้นะครับ ตัวข้ามน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับผมย้อนกลับมาก่อน แบ็กกลับมา วันนั้นผมข้ามอยู่นะครับสาเหตุที่ต้องให้ข้ามหน้านี้นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นบัญชีของ Microsoft นะครับ ถ้าใครมีบัญชี Microsoft ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ ก็จะดีไป ตัวนี้ผมไม่ได้เตรียมบัญชี Microsoft มา ผมก็เลยจะต้องหาวิธีข้ามนะครับ จริงๆมันข้ามได้อยู่นะ กดไปที่ Offline เขาลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ นี่นะจะไม่ผิดนะครับ อ่ะถูกต้องแล้วนะครับ กดแบบนี้ ทีนี้นะครับ มันให้เราตั้งตั้งชื่อ พี ซี นะครับ Use the พี ซี เราตั้งเป็นอะไรก็ได้ ภาษาอังกฤษนะครับ Admin ผมจะตั้งง่ายๆ Admin A D M I N Admin นะครับ อย่างนี้ของผมตั้ง อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด next ไปครับ Password นะครับ ใครจะตั้งก็ได้ Password ตัวเครื่องนะครับ หรือถ้าใครไม่ตั้งให้กด next ไปเลย มันจะไม่ต้องใส่ password นะครับ เวลาเปิดคอมขึ้นมา อันนี้กด accept ครับ อันนี้กด skip ครับ แล้วก็รอตัวเครื่องนะครับบูตขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการขั้นตอนการตั้งค่าคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแยกเป็นคลิปการ ตั้งค่าภาษาคีย์บอร์ดดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ตั้งชื่อคลิปถูกนะครับ มันจะได้ไม่ เอามาผสมกันมั่วเกินนะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอปิดวิดีโอไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางการคืนค่าโรงงาน Windows นะครับ แนวทางนี้ก็สามารถใช้ได้กับ Windows แปดจุดหนึ่ง Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะครับ ลองลองนำไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กันดูนะครับสำหรับ Windows อื่นนะครับ เมนูมันก็อาจจะเขียนคล้ายๆกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ แนวทางเราก็จะทำประมาณนี้นะครับ พอตัวเครื่องบูตขึ้นมาก็จะเข้าสู่ หน้าจอปกตินะครับ ตั้งค่าอะไรตามปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเค ใกล้จะมาแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับผมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพอขึ้นมามันก็จะว่างเปล่าโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะเราสั่งล้างแอปสั่งอะไรใหม่หมดนะครับ มันก็จะมีแค่เบราว์เซอร์ Microsoft Edge มาให้เรานะครับเดี๋ยวเราก็ไปโหลด Google Chrome โหลดอะไรตามหลังนะครับตัวนี้ โอเคครับทีนี้นะครับเราจะเพิ่มไอคอนนะครับ ไอคอน This พี ซี หรือว่าไอคอน My Computer อะไรต่างๆ ให้ทำแบบนี้นะครับคลิกขวา เลือกไปที่คำว่า Display Setting นะครับ เลือกคำว่า ขอโทษทีครับไม่ใช่เมนูนี้นะครับเอาใหม่คลิกขวาใหม่คลิกขวานะครับแล้วเลือกตัวล่างสุดเลยนะครับอันล่างสุด แล้วก็เลือกไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก หาเมนูนี้นะครับ Desktop Icon Setting นะครับบางเครื่องอาจจะอยู่ล่างๆอยู่ล่างๆฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับลองหาดูแต่ของผมมันอยู่ตรงนี้ก็กดเข้าไปนะครับ Desktop Icon Setting นะครับมันก็จะได้ Icon Setting มามันจะมี อ่า The PC นะครับแล้วก็ Admin ตัวนี้ถ้าอยู่ใน Windows เจ็ด Windows แปด มันจะเขียนว่า My Computer นะครับ แต่ Windows สิบ ขึ้นมาจะเขียนอย่างนี้ Admin นะครับแล้วก็ติ๊กเลยเราจะเอาอะไรผมจะเอา The PC นะครับ แล้วก็ Control Panel ให้ติ๊กอย่างนี้เลยก็ได้ติ๊กหมดเลยก็ได้นะครับติ๊กเอาหมดเลยติ๊กทุกอันเลยก็ดีนะครับจะได้ไม่สับสนแล้วกด Apply แล้วกดโอเค นะครับกากบาทออกนี่ครับไอคอนของเราก็จะมาเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้นะครับแล้วก็จัดเรียงให้สวยงามนะครับแค่นั้นเอง ทีนี้นะครับคีย์บอร์ดมันก็ยังเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะตอนนี้ หรือมันเปลี่ยนได้อ่าผมเป็นภาษาอังกฤษอยู่ อ่ามันเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนเปลี่ยนภาษากันให้มันจบไปในคลิปนี้เลยนะครับ กากบาทออก ให้เราไปที่ซ้ายมือล่างนะครับปุ่ม Start แล้วก็ไปที่ Setting นะครับรูปฟันเฟือง ให้เลือกนะครับคำว่าตรงนี้นะครับ Language นะครับ แล้วก็ให้เลือกคำว่า Language อีกรอบหนึ่งครับ ให้กดเพิ่มนะครับให้กด Add ตรงนี้ Add Language ให้เราเลื่อนหาไทยนะครับ ไทย มันจะอยู่ในโหมดอักษรตัว T นะครับเลื่อนเร็วๆเลยก็ได้ ไทยนะครับ T T อยู่ไหน ไทย นี่ครับไทย ครับกดคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ next รอนะครับ Select for length อ่ามันกำลังติดตั้งภาษาเราอยู่นะครับเดี๋ยวรอพักนึง กด install ครับพอ install เสร็จปุ๊บนะครับให้เรา จะเปลี่ยนภาษาคีย์บอร์ดนะครับให้เราไปตรงที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไป บางเครื่องอาจจะอยู่ล่างๆแถบล่างๆ หรือว่าแถบซ้ายแถบขวานะครับ หาดูแต่ของผมอยู่ตรงนี้ มันน่าจะเป็นเมนูตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ตรงนี้ตัวบนนะครับ ขอโทษทีนะครับ เป็นตัวนี้ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด แล้วก็เลือกคำว่า Advanced Keyboard Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Language Bar Option นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปรับมาตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กอันนี้ แล้วก็ติ๊กอันบนนะครับ ติ๊กตัวนี้กับอันนี้สองอันนะครับ แล้วก็กดโอเค กด Apply กดโอเคครับ ปิดกากบาทออกอ่าแล้วมาลองพิมพ์ดูนะครับ ภาษาเรามาหรือยัง นะครับภาษาเรามาเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอะไรได้นะครับ โอเค โอเคครับ ลองนำไปประยุกต์พลิกแพลงกันดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะ ขอปิดคลิปแนวทางการคืนค่าโรงงาน Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สิบเอ็ด ก็ทำแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครจะไปโหลด Google Chrome โหลด อ่าเบราว์เซอร์ตัวไหนมาใช้ก็ไปโหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำ เสนอคลิปวิธีการแนวทางการตั้งค่า ขึ้นไปใหม่เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากที่รับชมคลิปจนจบครับ ไปต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ